Hollywood Game Night Thailand Bangkok Eye Hospital เลียบทางด่วนรามอินทรา เทสโต้กลิ่นปูผัดผงกะหรี่ และกลิ่นปูอลาสก้าผัดซอส
มาถึงรอบที่สำคัญที่สุดใน Hollywood Game Night Thailand นี่คือรอบแจ็คพอตจ้า หนึ่งแสนบาทจะคว้าไปได้หรือไม่อยู่ที่คุณทำงานกันอยู่แค่สามคนที่เหลือห้ามช่วยเลยนะครับ สองคนนี้จะยืนอยู่ตรงนู้น
ค่ะ
คุณจะนั่งอยู่ข้างหลังนี้คุณจะไม่เห็นชื่อที่ขึ้นมาที่จอทีวีด้านหลัง
อืม
สองคนนี้จะเป็นคนใบ้ให้นะครับผมใบ้ถ้าเกิดว่าคำตอบที่คุณให้มาถ้าบนจอทีวีมันขึ้นชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลด้วยต้องเอามาให้ครบ
ค่ะ อืม
สองคนนี้ใบ้ห้ามฟาว นกกับเบิร์ดคำทับศัพท์แบบนี้ห้ามนะครับผมผวนก็ไม่ได้
อ่า ปวดก็ไม่ได้
อธิบายผลงานของเขาเขาเป็นแฟนใครเขาคือพี่น้องกับใครญาติใครอะไรยังไงเอาให้เต็มที่
เจ้า
ตอบได้หนึ่งชื่อได้ สองพัน บาทแต่ใน เก้าสิบ วินาทีถ้าเกิดว่ามันกลายเป็น สิบ ชื่อเมื่อไหร่มันกลายเป็น หนึ่งแสน บาท โอ้
ได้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 
พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
พร้อมเราเริ่มกันเลยครับซุปตาเต็มสิบ
เหงื่อออกมือ ที่เจ๊งกันเนาะโอ้
ต่อจากนี้ไป เก้าสิบ วินาทีเราขอแค่ สิบ ชื่อเท่านั้นทำได้หรือไม่ไปดูกันครับพร้อมแล้วเริ่ม
แฟนอเล็กธีรเดช
เอ่อโบเมลดา
ไป
เออ
พุ่มกับ จี ดี เอช
พ่ออานนท์ตอมยุทธเลิศ
ที่ทำวงบัสที่ทำวงบัส
เอ่อพี่ยงยงยงยุทธยงพี่ยง
พูดว่าข้ามพูดว่าข้าม
ห้ามค่ะ
ข้าม
อ่ามิสทิฟฟานี่สวยๆน่า
สวยสู้
ฟิล์มโยชิลิลดา
รัก ถูกต้อง
เออ คู่กับออมคู่จิ้น
มอสปฏิภาณ
คู่จิ้นตอนนี้
ไม่ใช่
ออมพิยดา
ไม่ใช่ออม
คู่จิ้นผู้หญิง
ตอนนี้ยูริยูริ
หลิงออม
หลิงอะไรหลิงสองที่พูดมา
หลิงหลิงหลิงออมหลิงคิงหลิงคองหลิงหลิงคอง
หลิง เออ
เออได้
แฟนพายลีลาดา
ข้ามค่ะข้ามค่ะ
เนี่ยอยู่เธอเที่ยวไทยผมม้า
ก๊อตจิเจนนี่ปาหนัน
เออ
โอเคไปไปไป
วัชระสุขชุม
แฟนของเจเจกิตติภูมิ
ตาเหนิงกัญจวี
เออ
เออไปไป
แฟนเก่าแบทพิทฝั่งนี้
แอนโทนีโจรี
เออ
เออไปไป
บี เอ็น เค สี่สิบแปดตัวนำ
เชอปรางอารีรัตน์
ไม่ใช่รัฐ
อารีรักษ์
ปีปีปีละกาจอและ
กุลอาเชอปรางอาริยกุล
เออ
เออ
แฟนเก่าโฟ ที่เป็น
พิกาชัย
ไม่ใช่
The Voice The Voice พลายด้วยที่ที่ตักตัก
ข้ามค่ะ
เออ
ข้ามไป
เพิ่งไปบวชมาเลย
เจนี่เทียนโพสุวรรณ
อ่ะ ข้าม
ข้าม
พี่น้องกับยิปโซ
ยิปซีกิรติ
เออ พ่อน้องแอลลี่ไอ้ควายเผือก
มัมอัมอัมอมรินอัมอมริน
แล้วก็
อัมอมรินนิติพล อัมอมรินนิติพล
อย่าบอกนะ
อัมอมรินนิติพลอัมอมรินนิติพล
ยังยังอยู่ตรงนี้อยู่เอาอมรินทร์นิติพลแอลลี่คุณทำไปได้ทั้งหมด แปดข้อ นิดเดียวเท่านั้นครับแต่ไม่เป็นไรรับกลับบ้านไป หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
เย้
อ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะเพื่อนๆที่มาปาร์ตี้กับผมนะครับทุกคนัเลยขอบคุณมากนะครับคุณผู้ชมอยากได้เงินแสนไปใช้สมัครเข้ามานะครับทาง
ขอบคุณคร บ
ไลน์ Official หรือว่าอีเมลกับเราก็ได้พบกันใหม่อาทิตย์หน้า Hollywood Game Night Thailand อยากนั่งตรงนี้หรืออยากนั่งตรงกลางเรียบร้อย
คุณอยากนั่งตรงนี้หรือคุณอยากนั่งในใจใครครับผม
โอ้โห อ่ะคุณไม่รีบเลือกไปฝั่งนี้นะ คุณไม่รีบเลือกไปฝั่งนี้นะ
เลือกแล้ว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 
เลือกแล้วเลยเหรอโอ้โห
ให้เขาใจสู้
ตอบนะ ใจสู้ ตอบใจสู้มากรรมการว่าไง ไม่ใช่ใจสู้
รู้แล้ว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 ตอบว่าอะไรนะรู้แล้วรู้แล้ว
อ้าอ้ารู้แล้ว เดี๋ยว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 ใจสู้
ใจเกเร
ใจเกเร
ขอบคุณมากขอโค้ชใจเย็นๆ